กรณีการมอบหมายให้รัฐมนตรีรับผิดชอบผมยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น ยังเป็นคำสั่งเดิมทั้งนี้ผมให้ ให้ แนวทางไปว่าเออ ลองดูที่ว่า จะทำอะไรให้ทุกคนได้สามารถที่ทำงานได้ มีประสิทธิภาพประสิทธิผลในพื้นที่ต่างๆนะผมก็ให้แนวคิดไปเฉยๆวันนี้ก็ยังไม่ตกลงอะไรทั้งสิ้นเพราะนั้นอย่าไปพึ่ง อะไรให้เป็นข่าวจนเสียหายนะ วันนี้ไม่ใช่เวลาการเมืองเวลาของการทำงาน นะครับ แล้วก็ไม่ได้มุ่งหมายว่าจะให้ พรรคใครได้ประโยชน์หรอกนะทุกพรรคอะ อยู่ร่วมกับผม นะพรรคร่วมก็อยู่กับผมผมก็รับผิดชอบให้ท่านอยู่แล้วทำให้มันถูกต้องขึ้นมาผมก็ยินดี แม้กระทั่งในบางพื้นที่ที่ที่เป็นของสสฝ่ายค้านผมก็ดูแลผมก็ดูแลทุกจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การทำงานก็มีทั้ง top down ลงไปโดยครม.นะครับเป็นโครงการที่คิดในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในทุกกรณีลงไป แล้วจัดทำแผนงานโครงการอนุมัติงบประมาณลงไปนี่คือการจัดทำของรัฐบาล อีกส่วนหนึ่งคือ bottom up ก็คือผู้ว่าจังหวัดเป็นคนพิจารณาแผนงานโครงการในพื้นที่ เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีว่าการใดก็ตามที่ตั้งไปดูแลในพื้นที่จังหวัดให้ไปติดตาม แผนงานโครงการที่อนุมัติไปแล้ว ว่าดำเนินการดีหรือไม่ดีได้ผลหรือไม่ได้ผล นะแต่ถ้าหากว่ายังเห็นว่าอะไรขาดเหลือ ต่างๆก็รัฐมนตรีก็มาเสนอในครม.เข้ามาที่ผม ให้นำเข้าครม.เพื่อจัดสรรโครงการลงไปใหม่เพิ่มเติมมันทำงานอย่างนี้นะครับมิใช่ ต่างคนต่าง ไปรุมผู้ว่าจังหวัดก็คงไม่ใช่ผมสอบถามแล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างนั้นนะ ก็มีหลายคนก็ปล่อยข่าวมาแบบนี้นะก็ขอให้เคลียร์ด้วยแล้วกันทุกคน ทุกกระทรวงนะครับให้เข้าใจตรงกัน นะรัฐบาลจำเป็นต้องบริหารทั้งสองทางแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นรัฐมนตรีใดทั้งสิ้น และไม่ได้ทำตามคะแนนเสียงของการเมืองเอาความเดือดร้อนประชาชนเป็นหลักนะครับในทุกพื้นที่